Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบ็คลิสกันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัพยวิทยาจารย์โดยวันนี้ผมก็จะมาอธิบายกิจกรรมวิญญาจารย์ระดับสูงก็คือ NPC ตัวนี้เลยนะครับผมตอนนี้มันได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจนะว่าไอ้รูปแบบที่2เนี่ยมันสามารถเล่นยังไงก็คือเฟสที่2นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก PowerPay มีเกมมากมายให้คุณเลือกร้านเปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนแน่นอนว่าถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าใครเติมที่ร้าน PowerPay แนะนำให้เลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เลือกเป็น BLACKLiST S1 จะขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนับสนุนผมก็ขอฝากร้าน PowerPay ไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกมนะก็จะเป็นตรงนี้นะศึกวิทยาจารย์พิธีกรปุ๊บเรากดเข้าไปดูทีนี้ผมขออธิบายเกี่ยวกับรอบสะสมแต้มให้ทุกคนได้เข้าใจก่อนเนื่องจากรอบสะสมแต้มเนี่ยเราต้องต่อสู้กับ AI ก็คือต่อสู้กับเพื่อนแต่ว่ามันเป็นระบบ AI นั่นแหละเราไม่สามารถต่อสู้ PVP ได้มันก็คือการจัดอันดับเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูนะปุ๊บทีนี้เมื่อเราชนะแล้วนะครับผมมันจะแบ่งแยกทุกคนต่างๆนะอย่างเช่นอันดับที่51ถึง250ก็จะถูกจับไปอยู่ที่อันดับที่11แล้วก็250ไปเจอกันในเขตระดับสูงทีนี้สำหรับใครที่อยู่ต่ำๆนะครับผมก็ไปจับเจอกันต่ำๆเข้าใจไหมก็คือการจับแยกออกจากกันน่ะเห็นไหมตัวนี้อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมสังเวียนแบบบรมครูก็คือใครที่ได้ไอ้บัตรบรมครูนี้ไปนะครับผมก็เจอบรมครูด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าใครเจอตรงนี้นะครับผมสังเวียนใต้ซื่อนะก็เจอสังเวียนใต้ซื่อเดียวกันแต่สำหรับใครที่เจอตรงนี้เขตสังเวียนเพชรก็จะไปเจอเขตสังเวียนเพชรด้วยกันหลายๆคนอาจจะคงได้ไอ้บัตรพวกนี้แล้วมันก็จะเปิดตรงนี้หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะไอ้บัตรเมื่อกี้มันคือการแบ่งแยกกลุ่มกันต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบจับคู่แบบเรียลไทม์นะครับผมตอนนี้มันรอบสะสมแต้มจบไปแล้วจบไปเมื่อวานนี้จบไปวันนี้ดิเพิ่งจบไปวันนี้นะครับผมซึ่งระดับสูงยังเล่นไม่ได้นะเขาให้เล่นในวันพรุ่งนี้ซึ่งศึกระดับสูงเนี่ยมันจะเปิดในเวลา 12:30 ถึง 14 นาฬิกาและไม่ได้สู้กับ AI ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าไม่ได้สู้กับ AI เราจะเจอสู้กับ PVP กับบุคคลเลยก็คือการกดสุ่มแบบ ROV นั่นแหละเป็นสุ่ม1-1อ่ะมันก็จะค้นหาแล้วก็จับคู่ต่อสู้กันดังนั้นทุกคนก็ระวังตัวไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเจอคนโหดๆเนี่ยก็ต้องทำใจทีนี้เรามาดูตารางการแข่งขันซึ่งเราสามารถกดดูได้นะปุ๊บ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นรอบสะสมแต้มอยู่ซึ่งไม่สามารถเล่นได้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นศึกระดับสูงซึ่งเปิดในเวลา 12:30 ถึง 14 นาฬิกาแล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งใช่ป่ะก็ประมาณนี้แหละแล้วก็วันต่อไปก็จะไม่มีการแข่งขันนะครับผมแล้วก็ไปแข่งขันอีกทีก็ในวันประมาณวันเสาร์หรือเปล่านะน่าจะวันเสาร์แหละก็จะเปิดเวลาตามนี้ทุกคนก็สามารถกดดูตารางได้ซึ่งวันที่เราอยู่เนี่ยก็คือวันที่มันวงให้ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็มาเช็คได้ว่าวันไหนมันมีหรือไม่มีทีนี้หลายๆคนอาจจะสนใจในของรางวัลดังนั้นเนี่ยผมจะมาอธิบายเลยว่าของรางวัลมีอะไรบ้างเราก็เข้าไปในช่วงพักการแข่งขันดีกว่าปุ๊บแล้วก็เข้าไปดูนะรางวัลการติดอันดับถ้าเกิดว่าคุณอยู่อันดับที่1ถึง32คุณก็จะได้ไอ้ตรงนี้เลยสังเวียนบรมครูแล้วเราได้อะไรวะ ได้อะไรวะ มันไม่มีบอกอะว่าเราได้กี่แต้ม แต่อันดับที่ 33ถึง50 เราจะได้ 6,000 โอ้โห 6,000 นี่ 1 ตัวละครเลยนะ ที่เราแลกในร้านค้าได้อะแล้วก็มีอันดับ 51ถึง100 ก็จะเป็น 5,500ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับผมถือว่ารับได้นะ ต่อไป quest season ล่ะ quest season ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม หลังจากที่เราจบไอ้ตรงนี้นะครับผมศึกระดับสูงประมาณ 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นี่แหละจำไม่ได้ แล้วเราเข้าสู่โหมดราชาเราก็จะได้ของเหมือนไอ้รอบสะสมแต้ม เมื่อมันจบแล้วเราก็จะได้ของรางวัลเนี่ยแหละก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนี่เนี่ยตามอันดับตรงนี้เลย ทีนี้นะมันยังไม่ได้มีแค่นี้บอกเลยว่าเยอะมากๆเลย เราก็จะได้ตรง quest season ด้วยตรงนี้ ซึ่งเราสามารถทำภารกิจให้เสร็จภายในวันแรกได้เลย นั่นก็คือการต่อสู้ระดับสูงเล่นประมาณ 20 ครั้ง ก็คือเรากดสุ่มเจอประมาณ 20 คนนั่นแหละเราก็จะผ่านภารกิจตรงนี้เราก็ได้ไป 500 แต้ม สามารถเอาไปแลกของรางวัลได้ ต่อไปสู้ศึกระดับสูง 35 ครั้งก็เหมือนกันเลยนะ ก็จาก 20 เป็น 35 ต่อไปชนะอันนี้เน้นย้ำว่าต้องชนะนะถึงจะผ่านชนะแค่ 10 คนเราก็ได้ประมาณ 500 ชนะศึกระดับสูง 15 ครั้งเราก็ได้เป็น 1,000 ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็เตรียมเอาชนะคนอื่นให้ได้นะแล้วก็เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ตรงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 2,000 นะครับผมส่วนตรงนี้ก็ 5,000 6,000 โอ้โหคุ้มมากๆเลยสำหรับกิจกรรมตรงนี้ ทีนี้ผมอธิบายเผื่อไว้เลยนะ ก็คือ top 52 ของเขตต่างๆ จะได้เข้ารอบศึกราชา ก็คือ 32 คนที่ติดอันดับตรงนี้เราจะสามารถเข้าศึกราชาได้ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ติด top ก็คือไม่ได้ไปต่อนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปต่อต้องชิง top 32 เท่านั้น ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครที่งงสงสัยว่าไม่รู้อะไรเนี่ย ก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์ Discord แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับผมได้ ซึ่งผมอยู่ในห้องลับนั่นแหละ บางคนอาจจะไม่เห็น ดังนั้นเนี่ยก็สามารถทักไว้ก่อนได้เลยใน Discord สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye นะครับทุกคน อย่าลืมใช้บริการกับ PowerPay แล้วก็เลือกสนับสนุนเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วย
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่าคีฟอมึงไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะมึง